สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สิพาแกงผักขี้เหล็ก ใส่เนื้อหมูแซ่บๆ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันค่ะ เริ่มต้นที่โขลกตะไคร้ เอาเกลือใส่เล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นก็โขลกให้แตก ใส่ตะไคร้ลงไปสิได้หอมๆ ตามด้วยพริกสดค่ะ โขลกให้แตกคือกัน แล้วก็เอาหอมแดงใส่สี่ห้าหัวค่ะ โขลกให้แตก เสร็จแล้วค่ะพริกแกง หลังจากนั้นก็นำเนื้อหมูลงไปในหม้อ อันนี้เป็นสันในหมูค่ะ สไลด์บางๆ แล้วก็เอาพริกแกงที่โขลกเมื่อกี้ใส่ลงไปค่ะ คั่วรวนใส่กัน ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาค่ะ ปรุงรสนี่ตามใจมักเลยเนาะค่ะ ตามใจปากเฮา กินเค็มกินจืดก็ปรุงตามใจเจ้าของ หลังจากรวนหมูสุกแล้วเนี่ย เฮาก็ค่อยเอาน้ำยานางใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยผักขี้เหล็กค่ะ มื้อนี้ต้มผักขี้เหล็กใส่บักแข้งหรือบักเขือพวงค่ะ ถ้าบ่ต้องการให้ผักขี้เหล็กจืดจนเกินไปก็ใส่บักเขือพวงลงไปแค่เล็กน้อยก็พอค่ะ ถ้าใส่หลายเกินไปจะเสียรสของผักขี้เหล็ก มันจะบ่เหลือความขม มื้อนี้ใส่หลายโพดค่ะ ความขมของผักขี้เหล็กหายไป มันจะออกรสหวาน หวานของบักเขือพวงอะค่ะ ไผเคยกินก็สิรู้จักเนาะว่ามันหวานแบบใด หลังต้มไปประมาณสิบนาที ทุกอย่างสุกดีแล้วนี่ก็เอาพริกลูกโดดใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ลองชิมเบิ่งเนาะ ตอนนี้แซ่บนัวแล้วค่ะ ปิดท้ายด้วยใบแมงลัก หรือว่าผักอีตู่ค่ะ แซ่บพี่น้อง บ่อยากว่าแซ่บคักเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่เหลือความขม ถ้ามีขมของผักขี้เหล็กนิดๆน่ะ จะแซ่บกว่านี้ค่ะ เสร็จแล้วพี่น้องแกงขี้เหล็กใส่เนื้อหมู พร้อมเสิร์ฟแล้ว